สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกุมค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกุมค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงรถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล การทะเลาะวิวาท ขอให้ระมัดระวัง บางครั้งคำพูดของเรา บางทีเราไม่ได้คิด แต่คนฟังเขาอาจจะคิดเข้าไปลึกยิ่งกว่าเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอื้อนเอ่ยอะไรออกไป เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอย อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชค การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากบ้านเลขที่ดูค่ะ ความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์คือสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาที่สุด และคุณก็จะได้ค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าที่คุณกำลังจะได้เข้ามาค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ยืนหยัดด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเอง แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ แม้กระทั่งคนที่มีคู่จะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้นค่ะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องเก่าๆอาจจะย้อนคืนกลับมาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ คุณต้องแก้แก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะ บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอ หากคุณทำดีไว้ คุณก็จะได้รับผลที่ดีตอบแทนกลับมา แต่หากคุณทำไม่ดีล่ะ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงชดใช้ของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์งานจะเปลี่ยนแปลงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคนที่ตกงานอยู่ก็จะได้งานหรือเปลี่ยนแปลงงานไปสู่สิ่งที่ดีๆค่ะ แต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างยังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ยังไม่เป็นดังใจอะไรอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันก็ยังไม่ลงล็อกมันยังไม่เป็นดังใจค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่าน คิดมากวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ความเครียดความวิตกกังวล ห่วงลูกห่วงบุตรห่วงบริวาร จิตใจของความเป็นแม่ค่ะ ระมัดระวังเกณฑ์ความผิดหวังล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ ระมัดระวังความผิดหวังด้วยค่ะ เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาที่คุณต้องแก้ไขต้องจัดการ หลายสิ่งที่ผ่านเข้ามาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ บางครั้งสิ่งที่หวังก็ยังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้ก็ยังไม่เป็นดังใจ และอาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินห่างเหินห่างกับคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกุม ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์ เอ่อ ขอโทษค่ะ เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ส่วนคนมีคู่อาจจะมีห่างเหินบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ มีเกณฑ์การตั้งท้อง มีบุตรมั่นหมายงานแต่งข่าวดีกับความรักค่ะ ในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามา และอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า บ้าน รถ ที่ดิน โชคจะมาจากบ้านที่อยู่อาศัย ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง คำพูด การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ บริวารอาจจะไม่เป็นดังใจ ให้มีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งค่ะ การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลง จะปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเดินทางอาจจะเปลี่ยนดวงชะตาของคุณได้ พลิกร้ายกลายเป็นดีค่ะ สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ